วันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นคลิปแบบด่วนๆแบบสุดพิเศษเลยนะ เหตุผลของเราที่ทำคลิปนี้คือมีการเปิดตัวรถใหม่ครับที่ต้องบอกว่าเป็นรถที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองแล้วก็ อยากจะดูรีวิวมากที่สุดเราเห็นหลายๆคนติดตามกันมาเยอะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงวันนี้ การรอคอยนั้นสิ้นสุดลงแล้วครับเพราะเราจะไปพบกับรถอีกหนึ่งคันที่เป็นรถมหาชนและหลายๆคนรอการรีวิวมากที่สุดรถคันนั้นก็คือ ไปดูกันครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ทอมเข้ามาอยู่ในงานเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่บนพารากอนฮอลล์นะครับและรถที่เราจะมาดูในวันนี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยและโลกใบนี้นะฮะกับนี่เลยครับ All New มิว X ครับแต่หน้าตาจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวเป็นๆของเขาหลังจากเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นตัวจริงอยากจะเห็นแล้วล่ะว่าเจ้า มิว เอ็กซ์ ใหม่ที่จะออกมาจะหล่อเหลาขนาดไหนเหมือนกับภาพหลุดที่เราได้เห็นกันหรือเปล่าหรือว่าภาพต่างๆที่หลายคนเนี่ยมีการคาดคะเนไว้มาถึงเมืองไทยแล้วในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในครับ โอเคฮะเมื่อกี้เราได้เห็นพิธีเปิดกันไปแล้วนะครับคราวนี้ครับหลายๆคนอยากจะเห็นตัวเป็นๆของเจ้า มิว เอ็กซ์ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะตอนนี้อยู่ด้านหลังแล้วนะครับนี่เลยฮะ All New Mu X นะครับผมต้องบอกว่าหน้าตาหล่อมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ จริง ๆ เราต้องมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะว่าว่า detail รายละเอียดของเจ้า Mu X เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากไฟหน้าก่อนดีกว่า ไฟหน้าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ใหม่เลยนะครับ เป็น Bi แอล อี ดี Projector นะครับ ดีไซน์แบบ Arrow Signature ซึ่งก็จะคล้ายๆ เป็นธนูอย่างเงี้ยเนาะซึ่งต้องบอกว่าสวยแล้วก็เป็น Daytime Running Light ดังนั้นเนี่ยพอด้านหน้าออกแบบมาเป็นอย่างนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วก็คล้ายๆ เหมือนกับภาพหลุดอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ย เห็นแล้ว หล่อทีเดียวหล่อขึ้นกว่าของเดิมนะครับ รวมไปถึงในส่วนของไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะฮะในรุ่นของ Luxury นะครับก็จะมีมาให้ด้วยนะครับผม ขยับมา ในส่วนของไฟหน้าแล้วเราจะเห็นว่าเส้นสายด้านข้างครับ นี่จะเป็นเส้นสายของเจ้า Mu X คันนี้นะฮะจะเดินยาวมา มาจนถึงด้านท้ายเลย ซึ่งมันจะมารับกับไฟท้ายครับ ซึ่งไฟท้ายเนี่ยเป็นการออกแบบใหม่นะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ นี่ครับ ไฟท้ายตัวนี้นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นไฟท้ายดีไซน์แบบ Winglet Signature นะครับ เป็น แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ของ Mu X คันนี้นะครับผม ซึ่งไฟท้ายเนี่ยถ้าเกิดเรามองภาพรวมๆนะของบั้นท้ายของ Mu X คันนี้นะ เราจะรู้สึกว่าบั้นท้ายดูอวบอั่นขึ้นนะ ดูที่ดูลงตัวมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงเส้นสายจากด้านหน้านะฮะที่เป็นดีไซน์เหมือนธนูนะ สายด้านข้างยาวมาถึงด้านหลังเนี่ยมันดูรับกันมาก มาดูในส่วนของด้านท้ายกันหน่อยดีกว่านะฮะด้านท้ายตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นระบบไฟฟ้านะครับเน่ ชุง สวยงาม นะครับมันก็จะมีพื้นที่บริเวณนี้นะฮะเพื่อเก็บสัมภาระหรือใส่ของอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะแต่เจ้า Mu X คันนี้เนี่ยเป็นเอ่อเจ็ดที่นั่งนะฮะซึ่งด้านหลังเนี่ยตอนนี้เราเปิดเบาะด้านท้ายเอาไว้นะครับ ดังนั้นตรงนี้คุณก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบของเบาะเนี่ยเป็นแบบต่างๆได้ จริง ๆ แล้วเราสามารถที่จะพับเบาะนี่ด้านหลังแบบนี้ได้นะ ปึ๊บ นี่นะฮะจริงๆแล้วมันก็จะเป็นแฟลตลงไปแบบนี้เลยนะฮะสามารถเก็บของได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าเกิดเราเอาขึ้นมาปึ้ง ทั้งสองฝั่ง <laughs> โอเค โอเค ตรงนี้ก็จะเก็บของได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะขนของเยอะๆ คุณก็สามารถพับเก็บแบบแบนเรียบได้เลยนะ ก็นั่งแถว สอง แล้วก็รวมไปถึงนั่งเบาะด้านหน้า ส่วนแถวสามเนี่ยถ้าเกิดต้องการเพิ่มก็ก็ดึงขึ้นมา แต่ถ้าเกิดใครไม่ใช้พับเก็บแล้วก็ใส่ของได้ค่อนข้างจุได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มีการดีไซน์ใหม่แต่งตัวใหม่ทั้งไฟหน้าไฟท้ายเส้นสายต่างๆ รวมไปถึงโลโก้ของ Isuzu ใหญ่โตเบ้อเร่อตรงนี้ฮะ ตรงนี้ผมชอบนะ ตรงนี้แอบชอบ รู้สึกว่า สวยงามทีเดียว แล้วก็มีโลโก้ Mu X นะครับ อยู่ด้านท้ายชัดเจนครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุด ดังนั้นตัวท็อปสุดเนี่ยจะมีระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนจะไปดูด้านในแอบมาดูล้อนิดนึง ตัวนี้ท็อปสุดนะฮะ ล้อแม็กที่ให้มาครับเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ นี่คือล้อขอบ ยี่สิบ ในรุ่น Ultimate ครับ แล้วก็ขนาด สิบแปด นะฮะ ในรุ่น Luxury Elegant แล้วก็รวมไปถึงขนาด สิบเจ็ด ในรุ่น Active ดังนั้นเนี่ยล้อแม็กเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันก็คือ ยี่สิบ ในรุ่น Ultimate ก็คือรุ่นท็อปสุดนะฮะ แล้วก็ สิบแปด ในรุ่น Luxury และ Elegant รวมไปถึง สิบเจ็ด ในรุ่น Active นะครับ แต่นี่คือตัวท็อปสุดเขาให้มาเลยเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ยางที่รัดมาเป็นนี่เลย สอง หก ห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งใหญ่โตมากเลยทีเดียวก็ดูเต็มนะ กับรถที่เป็นไซส์แบบนี้ในสไตล์ของ m i X นะฮะ ก็ถือว่าล้อแม็กก็ทำให้รถดูหล่อขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ฮึชุบ โอเค ในส่วนของด้านในเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่ามีความ Luxury มีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ในตัวที่ทอมนั่งอยู่เนี่ยนะครับ นี่คือตัวท็อปสุดนะฮะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น สี่ รุ่นให้เลือกด้วยกันนะครับ ได้แก่รุ่น Ultimate นะครับ Elegant Luxury แล้วก็ Active นะครับ แต่คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดดังนั้นภายในก็จะหรูหราอลังการจัดเต็มฮะตามสไตล์ m i X นะครับ จัดเต็มยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาไล่เรียงทีละส่วนเลยก็แล้วกันนะ ผมเริ่มจากส่วนแรกก่อนแล้วกันนะฮะที่ทอมเข้ามานั่นคือในเรื่องของเบาะครับ ต้องบอกว่าเบาะเนี่ยสัมผัสแรกทอมรู้สึกว่ามันพรีเมียมมากๆครับ แล้วก็รวมไปถึงการดีไซน์ เบาะที่โอบกระชับคนขับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ดูแปลกใหม่อะไรมาก เพราะดีไซน์ของเบาะเนี่ยผมรู้สึกว่าทำได้ดีเพราะว่าปีกค่อนข้างกว้างอยู่แล้ว แต่อีกอันนึงที่บอกว่าทำได้ดีมากๆ แล้วรู้สึกชอบมากๆ ก็คือ texture ของเบาะครับ คุณจะเห็นว่าการเดินเส้นเดินสายได้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันทำออกมาให้เรารู้สึกว่ามันดู Luxury ดูเป็นรถที่ หรูหรามากๆเลยทีเดียวเหมาะกับความเป็น m i X นะ โดยที่สำคัญนะเราจะเห็นว่าโลโก้ตรงนี้เขียนว่า Coolmax ด้วยนะครับ นี่คือเบาะที่ ทาง Isuzu เองบอกว่าเป็นเบาะที่ดีไซน์ออกมาได้อย่างปราณีตแล้วก็ลงตัวสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของแล้วก็ครอบครอง m i X คันนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งอยากให้ดู เบาะคู่หน้าสำหรับตัวท็อปนะ จะเห็นว่าเป็นไฟฟ้าครับ นี่ครับ ไฟฟ้า ทั้ง คู่หน้าทั้งคู่เลยนะครับ เบาะคู่หน้าทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับเป็น เบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ ขยับจากเบาะในส่วนการดีไซน์แล้ว เราเข้ามาดูในส่วนของคอนโซลกลางหน่อยดีกว่านะครับ คอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขาให้มาเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ซึ่งใหญ่โตมากๆ เต็มตามากๆ เราจะเห็นการดีไซน์ของเขาที่ ทำออกมาแล้วเนี่ยดูกลมกลืน ตั้งแต่ในส่วนของคอนโซลกลางมาจนถึงหน้าจอนะครับ ดูกลมกลืนไล่เรียงกันมาเลย หน้าจอเป็นแบบ เก้า นิ้วครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดต่างๆนะฮะ infotainment ต่างๆเนี่ยด้วยระบบสัมผัสตรงนี้ได้เลยนะครับ มี Navigator ชัดเจนครับ ทุกอย่างสวยงามลงตัวใช้งานง่ายๆ ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ขยับลงมาตรงนี้หน่อยหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นระบบแอร์นะฮะ ซึ่งเป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ ซึ่งเป็นแยกซ้ายขวาด้วยนะครับ คุณสามารถที่จะแยกในส่วนของอุณหภูมิฝั่งผู้โดยสาร passenger ฝั่งด้านซ้ายนั่งนะฮะ ก็ปรับอุณหภูมิได้แยกกันนะสำหรับคนขับผมแบบรู้สึกเอ้ยมันหนาวจังเลย อยากจะปรับให้มันร้อนหน่อย ก็สามารถปรับได้แยกซ้ายขวากันอย่างชัดเจน นี่คือ เอ่อระบบ แอร์ดิจิตอลที่ใส่มาให้ใน MU-X สำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับพวงมาลัย ก็จะเป็นการ จับเอาความ หรูหรามาใส่ใน MU-X คันนี้ สัมผัสที่ได้นะฮะจากพวงมาลัยถือว่าทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็มีmultifunction ต่างๆนะฮะที่ถูกฝังเข้าไปในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้ ทั้งระบบ Infotainment ต่างๆนะครับ จะเห็นว่ามีการเปิดปิดนี้นะฮะ เครื่องเสียงนะครับ mute mode ปรับสั่งงานด้วยเสียงรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ไอ้นี่จริงๆน่าจะเป็นระบบพื้นฐานอยู่แล้ว ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี รวมไปถึง Cruise Control ก็มีมาให้ในส่วนของ MU-X คันนี้นะครับ ก็อยู่ที่พวงมาลัย Multifunction ตรงนี้แหละ ขยับมาตรงกลางในส่วนของคอนโซลหัวเกียร์ครับ สวยงาม ลงตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ดีนะครับ ซึ่งจริงแล้วก็ถ้าบอกว่าจะคล้ายๆกับเจ้า D-Max ก็ก็ก็ประมาณนั้นนะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยใส่ detail รายละเอียด เราจะเห็นว่า MU-X จะมีการใส่ detail เล็กน้อยนะฮะเพิ่มความหรูหราตรงนี้ลงไป ก็มีความแตกต่างดี มี paddle shift ด้านหลังนะครับ ตรงส่วนของพวงมาลัย ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เป็นเกียร์แบบ หก speed นะ ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถปรับ paddle shift ตรงนี้ได้ หรือว่าจะใช้เป็นเกียร์ที่เป็นระบบ เขาเรียกว่าเป็นเกียร์ Tiptronic นะฮะ ผมจะเรียก Tiptronic นะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าแล้วก็change เกียร์ตรงนี้ได้นะฮะ นี่อ่ะสมมติปุ๊บอ่ะแล้วก็คลิกมาขวานะฮะ ก็บวกลบเล่นเกียร์ได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง paddle shift หรือว่าเกียร์นะครับเอ่อตรงนี้จะมีส่วนใน ระบบปรับช่วงล่างนะครับ จะเป็นแบบ two high four high four low ปรับขับ สอง ขับ สี่ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยจะมีมาให้ในตัวท็อปสุด ซึ่งคันนี้เป็นตัวท็อปสุดก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ ก็จะสามารถสวิตช์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน หลายๆ คนคงจะทราบกันพอบ้างอยู่แล้ว เรามาดูกันต่อในส่วนของตรงกลาง พื้นที่กว้างพอสมควรฮะก็แต่ว่าไม่ได้กว้างมากนะ ใส่ของใส่ของอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้ มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ สองอันเนาะ แล้วก็จริง ๆ มีตรงนี้อีกนะ ปุ๊บ นี่ก็สามารถวางได้ เดี๋ยวเราขยับไปดูข้างหลังหน่อยดีกว่าแถว สอง ว่าเป็นไงนะ ลองไปนั่งดูนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ชมมากผมชอบเบาะมากเลย ตรงเนี้ย โอ้โห ต้องบอกความรู้สึกดีอะ feeling ดีอะ อารมณ์แบบ texture ดีอะไอ้นี่ชอบเบาะชอบเบาะ รู้สึกมันดูพรีเมียมมากขึ้นไปไปดูแถวสองกันครับ ในส่วนของแถวสองเอง ผมลองเข้ามานั่งนะฮะพื้นที่ headroom ก็เหลืออยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้สูงมากนะ เพราะจริงๆผมเป็นคนสูง ร้อยแปดสิบอะฮะ อาจจะค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร legroom ก็ พอใช้ได้นะครับผมจริงๆแล้วยังมีพื้นที่ให้เราขยับได้อีกเล็กน้อยนะฮะ ได้อีกเล็กน้อยตรงนี้ แต่ แต่แอบนิดนึงแล้วกันว่าตรงนี้ เหมือนจะเหลือน้อยไปสักนิดนึงนะ จริงๆถามว่านั่งได้ไหมได้เบาะสบายเลยฮะเบาะดี แต่พื้นที่ตรงนี้อาจจะดูอึดอัดไปนิดสำหรับผมนะ แต่คนอื่นที่ ไซส์เล็กหรือตัวเล็กกว่านี้อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดมาก ด้านหลังที่พิงหัวหมอนก็มีนะฮะ มาจัดมาให้ทั้งสามที่นั่ง นั่งตรงกลางได้ ฝั่งนี้ก็เดินทางไกลๆก็เดินทางได้ แบบ Luxury สะดวกสบาย ตรงกลางถ้าเกิดนั่งกันสองคนดึงลงมา มีที่วางแก้วตรงนี้ อีกสองที่นั่งอีกสองจุดนะฮะสำหรับคนนั่งฝั่งนี้คนนั่งฝั่งนี้ก็ สามารถที่จะเท้าแขนแล้วก็ อึ๊บ อ่า ใส่แก้วน้ำชิลๆสำหรับแถวสองตรงนี้สบายๆครับอีกอันหนึ่งที่อยากจะให้มาดูนะครับนั่นก็คือเอ่อตรงส่วนของตรงกลางนะครับก็จะมีพื้นที่สำหรับ สายโซเชียลเนาะ เราก็สายโซเชียลนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณไม่ได้อยากให้แบตโทรศัพท์หรือแบตอุปกรณ์ไฟฟ้าของคุณมันหมดเร็วๆ Isuzu Mu-X คันนี้ครับมี ปลั๊กมาให้นะครับผมแบบ เอ่อสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะ เป็นปลั๊กเสียบ จะชาร์จอะไร up to you เลยฮะเสียบตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากจะเสียบปลั๊กแบบนี้เป็น ยู เอส บี มีไหม มีสิจ๊ะ Isuzu ก็ใจดีนะฮะ มีช่องต่อ ยู เอส บี มาให้สองอันสำหรับชาร์จแบต นะครับใครที่อยากจะชาร์จ ในส่วนของผู้นั่งตอนหลังแถวสองเนี่ยคุณก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับก็มีมาให้นะจ๊ะแล้วก็รวมไปถึงด้านบนนะฮะคุณอยากจะปรับอุณหภูมิแอร์ก็สามารถบิดปรับตรงนี้ได้เลยตรงนี้อาจจะขอตินิดนึงได้ไหมผมแอบไม่ชอบเลยอ่ะผมไม่ชอบการที่ปรับอุณหภูมิแบบหมุนๆแบบเนี้ยมันดูดีไซน์ธรรมดาไปนิดนึงไอ้ตรงนี้แอบติหน่อยเดี๋ยวผมขอ เปิดแถวสามแล้วนั่งแถวสามมาดูหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างมันจะสะดวกสบายไหมอ่ะเดี๋ยวลองดู เปิดอย่างนี้นะฮะสมมุติว่าเราจะนั่งแถวสามโดยที่นี่นั่งจริงๆนะกับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบอย่างผมนะ ตามมา ฮึบ โอเค อ่ะ พูดกันแบบตรงๆไม่อวยเลยนะฮะ ถามว่านั่งได้ไหม นั่งได้ ถ้าเกิดคุณอยากนั่งแถวนี้โดยที่คุณพับเบาะแถวสองพับเลยนั่งสบายยืดขาได้พอสมควรแต่ถ้าเกิดจะนั่งแบบเต็มพื้นที่คือเจ็ดที่นั่งเอาตรงนี้ลง ดูด้านหลังฮะ ถามว่านั่งได้ไหม นั่งได้ ถ้าแบบนี้ไม่อึดอัด แบบนี้ผมโอเคเลย พื้นที่แถวสามนั่งได้จริงครับ headroom อาจจะเหลือน้อยหน่อยแต่มีแอร์ปรับตรงนี้ให้ความเย็นของแถวหลังนะครับ headroom อาจจะเหลือน้อยหน่อยแต่นั่งได้คนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองอย่างผมนั่งด้านหลังได้ผมมั่นใจว่าคนอื่นนั่งได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่านั่งประมาณนี้นะก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้ถึงกับอัดมากนะมีที่วางแก้วด้านข้างนะครับแล้วก็รวมไปถึงเดี๋ยวขอแอบส่องดูนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้ ถ้านั่งตรงนี้ผมโอเคเลยไม่ได้อึดอัดมากแอร์ด้านหลังก็มีให้ด้วย ถือว่าเดินทางต่างจังหวัดได้แต่อาจจะต้องมีเวลาแวะพักบ้างนะ จะได้ไม่อึดอัดจนเกินไปนะใครต้องการจะนั่งแบบเจ็ดที่นั่งจริงๆก็เปิดแล้วก็นั่งได้เลย อันนี้ผม บอกได้เลยว่านั่งได้จริงนะครับนี่ก็เป็นโดยรวมของภายในเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์นิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะกับเจ้า MU-X คันนี้ครับโอเคเมื่อกี้เราดูภายในแล้วก็ดีไซน์ภายนอกโดยรวมไปแล้วนะฮะกับการดีไซน์ใหม่กับความเป็น All New MU-X คันนี้ครับหลายๆคนอยากจะรู้ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมากับเครื่องยนต์อะไรไปดูพร้อมๆกันครับ โอเคครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าเจ้าตัว MU-X เนี่ยมีเครื่องยนต์ที่ ที่มาจำหน่ายเนี่ยทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ดี ดี ไอ Blue Power แล้วก็รวมไปถึงยังมีอีกหนึ่งเครื่องยนต์นั่นก็คือเครื่องยนต์ฮอตฮิตมากๆที่หลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะนั่นก็คือ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen ทู นะครับซึ่งเครื่องทั้งสองตัวนี้นะครับก็จะให้กำลังที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power เนี่ยก็จะมาด้วยกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรซึ่งก็คือตัวนี้เลยนี่คือท็อปสุดแล้วนะแล้วก็รวมไปถึงเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen ทู นะครับก็จะมาด้วยเครื่องยนต์ที่มีกับพละกำลังเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับซึ่งถามว่าพอไหมผมเชื่อว่าจริงๆแล้วมันก็เหลือๆสำหรับการใช้งานอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ของ Isuzu เองที่เป็น ดี ดี ไอ Blue Power เนี่ยหลายคนก็คงจะรู้ว่าจะมีจุดเด่นในเรื่องของการประหยัดและให้พละกำลังที่ดีการขับขี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะพอทราบกันบ้างอยู่แล้วโดยรวมถือว่าดีไหมก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวแล้วก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของระบบความปลอดภัยที่ตรงนี้ผมต้องยกนิ้วให้เลยนะฮะกับความเป็น MU-X นะครับเพราะว่า ระบบความปลอดภัยต่างๆที่จัดมาให้ใน MU-X คันนี้เนี่ยถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับมีทั้งระบบป้องกันล้อล็อกขนาดเบรกระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา blind spot โอ้ครบ เยอะแยะไอ้นี่ใครที่สนใจอย่าไปดูตัวจริงไปดูตัวจริงกันดีกว่าเพราะว่าถ้าไล่เรียงวันนี้คงไม่จบแต่ว่าระบบป้องกันความปลอดภัยจัดเต็มจริงๆกับ MU-X ถือว่า very good ครับอ่ะ ปิดก่อน โอเค นี่คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูหน่อยดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้ว MU-X เนี่ยไม่ได้มาแค่สีนี้สีเดียวนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสีที่ดูสวยงามมากๆนะครับ มีมาทั้งหมด หก สีด้วยกัน นะครับผม อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดินดูเลยดีกว่านะ หกสีกัน ซึ่ง หก สีที่ทาง Isuzu จัดมาให้เราดูนะครับ ก็จะมีสีน้ำตาลมาราเกสนะครับผม ขาวมุก โดโลไมต์นะครับ แล้วก็สีนี้ผมแอบชอบ นี่คือสีแดงแอดนานะครับ สีแดงแอดนานะครับ แล้วก็สีดำบาเรียนไมกาแล้วก็สีเงินไอซ์เบิร์ก แล้วก็รวมไปถึงเงินโบฮีเมียนเมทัลลิกด้วยนะครับ สีนี้ผมแอบชอบอ่ะ อันนี้เป็นงานส่วนตัวนะ แอบชอบ เข้าไปดูด้านในหน่อยไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเค โอเค ตัวนี้จะไม่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ตรงนี้ก็จะถูกตัดออกไปเห็นปะ ตรงนี้จะถูกตัดออกไปก็เหลือแค่ตัวเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าแค่นั้น จะตัดระบบ ขับสี่เปลี่ยนระบบขับสี่เป็นขับสองออกไปนะตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะประมาณนี้ แต่ผมแอบชอบสีนี้นะ สีนี้เขาชื่อว่าสีแดงแอดนา ไม่หล่ออย่างเดียว ผมว่าใครขับคันนี้โดยผู้ชายอย่างเรานะ บอกเลยแรด <laughs> ขับแล้วแบบชิคแน่นอน อ่ะ คันนี้ก็สวยงามครับ นี่ก็คือสีที่มีมาโชว์ให้เราดูนะฮะ นี่ทั้งหมดน่าจะครบแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ห้าสีนะ นี่สีดำให้ดูสีดำนิดนึง เห็นไหมหน่อยสีดำก็ดูหล่อดูสุขุมฮะ โอเค นี่ก็คือสีดำ ให้ดูช้อยนะสำหรับหลายๆคนจะเลือกว่าสีไหน ถูกใจคุณนะ ดูสี น้ำตาลไปแล้ว สีแดง นี่สีดำ สีเงิน มาดูสีขาวอีกนิดนึง ขาว หล่อทีเดียวเชียวใช่ไหมสีขาวเนาะ <laughs> ใช่แหละ โอเค หล่อทีเดียว ประมาณนี้ฮะ โดยรวมประมาณนี้ หลังจากวันนี้ที่เป็นวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ MU-X วันแรก ทุกคนทราบแล้วว่ารถคันนี้มาเรียบร้อย ใครอยากเห็นตัวจริง ไปดูในโชว์รูมใกล้บ้านท่านได้เลย กับโชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศนะครับ นี่ก็คือรีวิวเจ้า All New Isuzu MU-X ใหม่ล่าสุดแบบด่วนทันเหตุการณ์กับ TomStory คราวหน้ามีรถใหม่อะไรอะไรเปิดตัวใหม่หรือเราจะเอารถคันไหนไปท่องเที่ยวในสไตล์ของ TomStory กับ Car X Lifestyle ต้องติดตามให้ดี วันนี้ไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะฮะ แล้วก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้ชมกันอีก วันนี้ต้องไปก่อนและ บ๊ายบาย MU-X อะหล่อจริง